เชฟปะไป คุณชอบไหมครับไหมครับผู้ชาย ชอบจริงตรง ในลองเผยใจบอกหน่อยเถิดนะ มาเชฟปะ เอว26อก35หน้าผากนกนูนบวกลบหารคุณคงรู้ดี รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะมาเชฟปะปะ น่ารักไหมพี่เชฟสแลนเดอร์น่ะ เซ็กซี่หน้าศูนย์หน้าสี่หน้าดูหน้าดีชีกอ เชฟปะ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  อ๋อ ไม่ละไม่ละนักเรานักรอ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ มา มาเชฟปะ คุณชอบไหมครับไหมครับผู้ชาย ชอบจริงตรง ในลำหัวใจบอกได้เถิดนะ เชฟปะ เอว26อก35หน้าผากโนกนูนบวกลบหารคุณคงรู้ดี รักน้องจริงนะอย่าทิ้งน้องนะ เชฟปะ น่ารักไหมพี่เชฟเดินน่ะ เซ็กซี่หน้าสูงหน้าสีหน้าดูหน้าดีชีกอ ให้เชฟ ไม่ละไม่ละนักเรานักอ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ เชฟปะ เชฟปะ หันหลังหันหลัง เชฟปะ เชฟปะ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  เชฟปะ
ตอนนี้นะครับมาชมนะครับโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักคิคุอานุเนะของ คู่จิ้นนะครับที่มาแรงของวงการครับคือนกพงศกรและยูกิเพกาครับมาดูนะครับว่าความน่ารักของคู่นี้ก็มีอะไรที่เนี่ย ดูแลวจิกหมอนชมกันนะครับ
หอมเบาๆก็ได้มื้อนี้ โอ้ยเขินแต่น้องวันนี้แม่
เอา
หอมน้องซื่อๆกับเขินนี่เดี๋ยวนี้โอ้ ไอแดงเลยนี่เนี่ย
ไอ้
ยัง
เกี่ยมนุ่มๆเมียน
นะบอ คือด่าได้หน่อยบ่
หัวใจไม่ได้ล็อก inbox มาก็ได้นะ
จะเป็นเพิ่นเล่นเป็นเพิ่นว่าเป็นไอ้น้ำก็ว่าท่านเลยเดี๋ยวนี้ไหม
เอามันเป็นคำคมแคปชั่น
หัวใจไม่ได้ล็อก inbox มาก็ได้นะ อาชีวะ กินเด็กแล้วอมตะ ผู้ใดก็ว่าผู้ใดก็เมา ตาหันไปหม่ำผู้เบาเท่า แล้วเจ้าสิอายุยืน
ตีนกาจักมาแต่ใส่อ้อยตีนไดโนเสาร์เท้าเขาจะแม่นถึกใจเจ้าของ กินยังไผว่าดีนกนี้ก็ซื้อมาลองย้อนว่าบ่อยาก
เท่าแต่แขวแอวยังดีเห็นจังสีแทบว่าเสือสายตา ไอ้ทองแต่ยังขนองอยู่นะลอยเหี่ยวถามหาแต่ยังละลาบ่เศร้า ปลาแข็งปลาแข็ง
เออ
ปลาแข็งปลาแข็งซอย
เออ เออไอ้
ฮะ
แม่น
เดี๋ยว
บ่แม่นปลาแข็งแล้วอันนี้
อีหยัง
ปลาขาวซอย
ปลาขาวซอย
ปล่อยมือได้แล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเป็นปลาขาวซอยงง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 เออนี่แหละนี่แหละมา
เฮ้ยไอ้ ปลาคอใหญ่ ปลาคอใหญ่ ปาดตรงหัวมันแห้งใหญ่ปาด หัวบักใหญ่เลยไอ้
เดี๋ยวซอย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 
ต้มแซ่บแท้ๆละแบบนี้
โมแม่นปลาคอยไงโมแม่นปลาคอยไง
เอาเอียงสนะไอ้
ปลาไหลเผือก
หัวใจนอกห้องดังว่าโดดีโดดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทลงทงเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถื่อก็งงมาเทงโมเทงมงเต้นโดดีโดดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทลงทงเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถื่อก็งงมาเทงโมเทงโม I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่
ไอ้ตอบ้าเอ้ย อายจาดวอนหัวมื้อนี้เฮาสิมาร้องผลงานเพลงคู่คือเก่าแม่นบ่น้องยูกิ
ค่ะ คือเก่าคือเดิมค่ะ
คือเก่าคือเดิมเก็บรักเอาไว้นานๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
เก็บรักไว้นานๆ ไอ้ถามเนี่ย
จ้า
หนูเคยมีความรักไป
โมละเนอน <laughs> อนุว่าเกิดได้14 ปีนึงเด้หนูบ่เคยมีความรักจักเที่ยเด้
บ่มีความรัก
ไม่มีแต่รักพ่อรักแม่
เอ้ยมาดีใจแท่นพออุ่มกับแม่ตุ่มแท้นอ โอน พอตุ่มกับแม่อุ้ม
พออุ้มกับแม่ตัว
ไอ้เบาย้อนสอน มาดีแท่นใจแท่นอีพ่ออีแม่แท้นอได้ลูกสาวคนหูผู้ดีกระดอกกระเดียเนาะ อันเล่นน้ำไอหัวใจบ่เต้นแน่จังน้อยแน่บ่
บ่บอก <laughs> บ่ให้งง
แต่ไอ้ว่าเต้นอยู่นี่ถ้าบ่เต้นนี่ก็ตาย
เอา
หัวใจสั่นบ่ มันสั่นมันสั่นมาจังไดล่ะ
เล่น หัวใจน้องห้องดังว่าโดดีโดและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงเทาะลงทงเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเสือกะงงเทงเมาะเทงบงเต้นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงเทาะลงทงเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเสือกะมงมงมง
ไอ้ฉันวันน่ะเป็นแฟนอยู่ได้บ่
บายบาย
ฮะ
แม่แม่หอมขึ้นบ่ ข้างนี้หอมดูแล้ว อุ้ยจะไหนจังกล้าหอม <laughs> ลังเล สิมองจังใด
สายตาเพื่อน
แต่ใจน้องคิดบ่เศร้า
เก่งหลายกูมือนี่
กะสาธุแม่ ขันแม่นสายแน่นแต่เก่า
จ้า
ให้โจเข้าข้างสาวหน่อยได้แฟนผู้บ่าวรุ่นอายแน่แน่
ใครอยู่บ่มาลุนลุง บอกกล้าบอกไผ หัวใจมักสาวรุ่นน้องได้เพียงจอบจอบมองมองหมายปองเอาไว้ในใจ แค่ลอยสบตา ยามเขาผ่านมาผ่านไป เบ้าน้ำจะคำยิ้มให้ หัวใจคือจังมีแหง เด็กควงแขนยาง รุ่นน้องกะจังแม่นสวยตูเจ้าละผู้งามคักน้อ ใจน้อหักเกินขีดแดง เว้าลอยสบตา
ไปเผยใจ
ใจว่าหักน้องแหงกับผีที่ตรงตำแหน่ง โหข้อเว้าบ่บอกเลย ย่านเด้ย่านตีว่าอายนี่เท่า ปากบอกไปว่าเขา ย่านเจอคำเมาเปียเปยขึ้นคันหานมบ่สมกันดอกอายเอ๋ยย่านน้องนั่นมองแล้วเย้ยว่าเท่าบ่อยู่สมเท่า แต่ใจมันมัก หาเอาจังใดใด ถึงน้องสิมองจังใด
โอ้
แต่ใจอายคิดบ่เศร้า
มาเล่นที่เพิ่น
กะสาธุแม่
อ่ะ
กะสาธุแม่ สาธุนะแม่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตหกโตเจ็ดโตกะสาธุแม่ ขันแม่นสายแน่นแต่เก่า ให้โชคเข้าข้างผู้เบาเท่าได้แฟนผู้สาวรุ่นหลานนะแม่ เอาไว้พี่น้องตายกันแล้วกันครับผม
ก็สาธุแม่ ขั้นแม่นสายแน่นแต่เก่าให้โชคเข้าข้างสาวหน่อยได้แฟนผู้บ่าว รุ่นอายแน่แม่
ไป
สาธุปนีได้ยินบ่
ได้ยินเหรอเนาะ
ศิลปินเรียกหนุ่มเติบโตกับกองพิพัฒน์ส่งความสุขพี่น้องแฟนๆมวยน้ำกัน ครับผม ส่งรับลาลำเตยครับ
โอ้ไอ้หนุ่มสุดเท่ตัวนี้
พาหัวใจที่มันพองย้ำ กลับมาสมให้ดีขึ้น เอาเสียงลำปลอบกำลังใจลบคนใจร้ายออกจากความจำ ล้างคนใจดำออกจากหัวใจ เอาฮันนี่ฮันนี่เป็นคนไม่ไม่ไม่เอาไปให้แล้วแต่ว่ามีจากวันนี้มีแต่ความสุขความสุขเงินความหลงบ่เอามาไกลบ่เอามาไกลเอาไว้แก่ใจมาควรเชิญชวนทุกท่าน มาก่อนใส่กัน ก็แบบมันให้หน้า สะเทือนเต็มที่เลยเพื่อนบ่ต้องแค่ไพ่ดอก ไผ่บ่เคยถูกนอกบ่ฮู้จักดอกว่าช้ำชอบสำได้ ใส่ใส่ใส่มันโลด ลุยลุยลุยมันโลด ขอโทษถ้ามันบ่ถึงตาไผ่ อีกเสียงลำร้องเพิ่นเอ๋ยเต้นแบบโสตาย ไปแบบฉันพินโซโล
เสียงมาเสียงมา สาวสาวสาว
โอ้ยเบียร์แก้วบ่มีเบียร์กะจ้ามันเมาคักแน่เนาะเนาะ โอ้
ว่ามันถือไว้ให้หมู่
โอ้ย ที่นั่นอีสานกินน้ำมันปัก ออกหาเวทีให้เป็นกระเทยกระเทยอยากเมาน้ำเชื่อที่ผู้สาว
สองคน
ตั้งแซ่บเรียกว่าปาก มันใส่ไก่ไหน เออแช่ไก่ธรรมดา คนดีมัน ที่แหลกหลายเลย อยู่ทั้งสองหินทั้งหลายครับ เออ บอกว่าไม่ไหวจะค้นมัน น่าจะเปลี่ยนชื่อบ้านใหม่
ปาด ไอสัญญา ว่าอาจจะบ่เห็นให้ปัดเสียใจอีก อย่าปล่อย อย่าเอามือออกบอปัด
ปล่อย
อย่าเห็นกระทั่งเอก27
ปล่อย
ปาด
ไปมาเล่นตัวจักหน่อยเนี่ย
ไปสูดหนีกลับบ้าน
ไม่กวด
อีหยัง
ปัด อย่าไปเถอะ ปัดรู้บ่ว่าในใจของไอมีปัดผู้เดียว ไอบ่ได้นอน2-3
บ่ต้องมาเบาเลย
อีหลี
บ่ต้องมาเบา ปล่อยกูแล้วนี่
อย่าบอกกูมันบ่มวน
สู้กลับบ้านกลับเพื่อนบัวมึงปล่อยกูเลย
ในใจก็บ่อยากกลับดอกกูว่า
กูบ่เห็นเด้อกูบ่เห็นกูบ่ได้ยิน
ปัด
ปล่อย
ต้องงอไปที่ใดอีกเนี่ย ปัดจะได้รู้ว่าไอหักปัดผู้เดียวเท่านั้น
บ่ต้องมางอเลยไอ้ว่ามันนมใหญ่กูปาดไปบ่
บอไอบ่ได้นอกใจ ไอนอกกายเที่ยเดียวแต่บ่ได้นอกใจเลย ไออันนั้นมันเกิดจากความบ่ตั้งใจแต่กับปัดไอสัญญาว่าไอเสียแบบตั้งใจ คนดี พี่มางอแล้วยังไม่รู้สึกดีอยู่หรอ
บ่ต้องมางอบ่
ยังไม่ยกโทษให้หรอ ไอ้มางอเราเนี่ย
ปล่อยเลย
บ่ปล่อย
เขียดก็คือเขียด
เห็นไหมครับว่าคู่จิ้นของนี้นะครับนกพงศกรกับยูกิไพประการนี่นับวันยิ่งมันหวานซึ่งในขณะนี้ยิ่งยูกิไพประการครับอายุ 15 เป็นสาวแล้วโอ้โหอะไรจะเคมีลงตัวอินมากครับ คนดูคู่นี้แล้วเรียกว่าฟินมากจิกหมอนเรียกว่าเคมีเข้ากันที่สุดนะครับ
อย่าไปถือสาเลยพะยะค่ะลิงบ่ได้หนังสือ
ไอ้ นกซ่า FC นกบันทึกไว้อยู่ด้านในเครื่องอันนี้ นกซ่า FC สมัยมันไปเรียนอยูลานคม
เดี๋ยว ปักไหน
อยู่ร้านคอม
ผู้ใดส่งไอ้
ยูกิ
บอนุบันทึกไว้เบิ่งผู้เดียว
กูขึ้นรถเฟซนี่ถิ่มมันแล้ว
เอามาดูเอามาดู
โอ้ยเนาะ
นกซา FC
เอามาไอ้ไซมอนเอามาสิ ไหน
เอาใหม่พี่น้องเบิ้งได้เปรียง
เอากล้องใส่กล้องสิ
เพิ่นได้เล่าประวัติความเป็นมาภาพนี้สุนองฟังอยู่
เอา ไหนไหนกูไหนไหนก็เห็นกันเหมือนแล้วเนาะ
ไหนๆกันไหนๆแล้ว
เดี๋ยวสิวิจารณ์รูปนี้ให้ฟัง ความหมายน่ะ
พี่เฟิร์นกับหนูหัวอยู่ว่าซั่นนั้นวิดีโอคอลกันมื้อนั้นอยู่เกียร์ภาพดีขึ้นนะว่าซั่น
อีเฟอร์ตัวบงการ
ปาร์ต พี่ว่าแล้วทำไมพี่สมัครทั้งคืนเลย
ยังสมัคร
ฮะ
ยังสมัคร
ฮะ
สมัครแหมสำลักแหม
โอ้สมัครโอ้ยโอ้ยสมัครว่าสัน
อันรูปนี้เนี่ยไปเล่นเน็ต ชั่วโมงละ10 บาทนะสมัยก่อนนะมันบ่มีเฟซบุ๊ก บัดนี้มันเล่นเฟซบุ๊กไม่บัดนี้ก็เลยเห็นซุปดาราเขาถ่ายรูปมุมหนาลงเฟซไหม ก็เลยคิดว่าอุ้ยทำท่าเผลอนะ ก็เลยแบบว่าอันมันบ่มีตังค์อันนั้นดิ มันบ่มีตังค์เวลาโทรศัพท์สมัยก่อนน่ะก็เลยใส่ปากคางว่าไทยเขาเนี่ยเวลาเขาเผลอน่ะ
เออครับครับครับ
เอานำมาเป่ายูกินะเปียง
ไทยเนี่ย ไทยเดียวไทยทั้งหมด16รูปกูเรียกได้รูปเดียวเท่ารูปนี้
นกซา
บัดนี้มูก็ได้เอาไปแต่งให้แต่ว่ามันเขียนอีหยังเป็นภาษาอังกฤษใส่แนวคนบ่เคยเห็นนะว้ายดีจังเราดูมันแปลกเนาะมันมีภาษาอังกฤษอยู่ข้างหน้าแต่บ่รู้นี่ว่าเขาเขียนหยังมาให้
ดอก
ก็เลยเขา คือบอกยังไงเนาะว่าจากขวางคือนี่วงศกรตะกี้
ฟังยำใดก็ได้หัว
สังเกตจากทรงผม ทรงผมอันจอมแหลมๆเราเห็นตะกี้แม่นี่วงศกรว่าจากขวางคือคักงานเขาลั่นเน็ตนี่โอ๊ยเขาเหลียวเบิ้งเหมิด
ครับครับครับ ที่อะไร
เขาเหลียวเบิ้งที่เด็กก็เข้าใจว่าคนเหลียวเบิ้งว่าจากขวางคือนี่วงศกรบ่แมน
เป็นไง
กูบ่หูด10ไปนั่งลงจอกเล่น10 นาที10ชั่วโมงละ10 บาทเนาะ
ครับครับผม
หลักเงินเมียหอยไปทีละ20
2 ชั่วโมง2 ชั่วโมง
แมน ถุงได้กระซังที่เราหอยไปทั้งเฮี้ยนจกบะกูถุง มันต้องมีแหละจากบาท2 บาทร่วมกันเลยมันก็ต้องได้เล่นละ ไปนั่งแซ่อยู่ร้านอินเทอร์เน็ตบ่เมียเฮี้ยนบ่เมียเฮี้ยนเมียซ่านดิไปนั่งเล่นบันนี้เล่นเฟซบุ๊กจักเขาเล่นจังไหนมีแต่โพสต์รูป
ครับผม
บ่หูจักว่ามีแชทมีหยังได้แบ่ง โพสต์รูปบันนี้เหงาจัง
อ่า
ฝันดีนะคะ
โพดบ่
เหงาจัง บัดนี้ไปเห็นเปิดอันขึ้นอันนึงเนาะพี่น้องอย่าว่าผมล่ามกเด้อ มาเปิดเบิ้งไงเนี่ยหมอหนึ่งมันโพสต์คู่มือดิเป็นมูน้ำกันนี่ละ
ครับผมอันไหนอันไหนอันไหน
มันก็โพสต์มาเงี้ยนเงี้ยนเงี้ยน
เออ
แต่แรกก็ข้ามาเงี้ยนมันคืออะไรเป็นเด็กน้อยเราไม่เข้าใจใช่ไหม
ครับผม
ก็เลยโพสต์ขึ้นเงี้ยนจังพะนะ มูในเฟซจะพีจะน้องทักมาดิบันบักลาบักลาแต่ว่าเขาแชทว่าเป็นมันเด้งขึ้นไปขอความแต่เขาแชทว่าเป็นบันลาลบแล้วลามันมาแมนอย่าโพสจังสั้นมาสั้นอีหยังวะก็เลยไปถือใจแล้วก็ไปคอมเมนต์จากของความเงี้ยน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 ต้อน จนว่าเรียนจบม.6 จังรู้ว่าคำว่าเงียนมันแปลว่าหยัง
แปลว่าหยัง
เงียนแปลว่า หนูรู้ค่ะหนูรู้ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นหนูก็เงียนตลอดไหม
วาย
ไว้
อันนี้ยังมาล่ามกด้วยบ่อยฟังความจริงเด็กน้อยเนาะตะกี้บัดนี้รูปว่าเอารูปคือดับแล้วรูปนี่คือดูดีที่สุดของผมตะกี้แล้วดิ
รูปได้
มันคือเป็นรูปที่ประทับใจว่านกซ่าอะไร
ฟังยังไงกับหัวเรียงฟังอยู่3เทียเลยไอเราจะฟัง
อัน ผมมัน เนี่ยผมเป็นคนหัวหยองเนาะผมมันเสียนน้อยไหมบ่เวลาที่ไหนตั้งมันยาก อันอยากให้มันตั้งอยู่ตลอดเวลาไม่แบ่งเอาน้ำลายใส่ เสยขึ้นมาสั่นเสยขึ้นเสยขึ้นจ้ะ
โอ้ยอันแหลมๆนั่นเครื่อง
แหลมๆนั่น
แหลม
อันพี่มูตังหายอยู่ว่าส่งนกหัวขวน จะไปหามาอีกเด้อล่ะไอ้คาดอธิบาย
ไอ้ เดี๋ยวจะไปถามเอาภาพโกกับพี่ชัด
ภาพเข้าจอก็ปล่อยไหลอยู่เด้อ สมัยเป็นกับแก็บนะ
คอยมีอยู่เด้อรูปสมัยปากแดง
โอ้ยฝ่ายยะเอาคืนทละรู้สึกเมืองเนี่ย
นกซา
เห็นแล้วขนลุกเลย
นกซา FC มีสติกเกอร์ฟอง
อย่าเป่าดิ อย่าค่ายคางๆนาว่าเป็นยังไงเขาเห็นสันดังเพราะว่าดังแมบ ค่ายนาตรงมันไม่เห็นน่ะนะ อะไรต้องค่ายคางๆเอียงคางกดเห็นแน่กดเห็นแน่บอกกดเห็นแน่กดเห็นแน่ว่าสั่น
ใช่
เดี๋ยวไอ
พอตะกดปุ๊บดัง เสียงกล้อง
ยิ้มลองยิ้มแบบนี้ก็หน่อย
คนเรามันย่อมมีอดีตนั่นแหละ
บ่เกี่ยว
หนู
บ่เกี่ยว
เดี๋ยวมือรุ่นเดี๋ยว อิสุลิง
ขอลอง
ก็ต้องลองดอกเต็มโทรศัพท์อยู่พี่ตะลุกเดียว
ทายฮอดพาเพราะนอนหลับเนี่ย
ฮะ
ของยูกิเนาะ เขาวงมาที่แรกๆเนาะ ผมเห็นน้องไหม ผมคิดในใจอยู่ดิ
แบมคิดในใจบ้างเลย
คนลึกกระปุกออมสินมั้ง
เบิ้งอา
ปีแรกกระล่ำกูก็เล่านี่ละพี่น้อง
เพิ่นยางลงรถมือแรกเลยดิ
เอา
แม่กับพ่อกับถือแม่กับพ่อกับถือถึงมาลุกตรงนางเนาะลูกสาว
ไอ้นุ่นหนาบูที่ดีได้ตะกี้
โอ้ย
บ่ได้ยางยังซีไอ
ยางขาซีดกันนะสิ
หนูยางก็ซี
ต่อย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 
แล้วบ่แกงแขนพร้อมนะตะกี้
ดีได้ยังมายางจังซี่ ขั้นผู้หนึ่งน่ารักน่ารักอุปูขึ้นจังหนองบริยางสิเด้
ยังเลย
เต้นพี่เบสสุภาชัยไปทางไหน
ให้ผมประหารเลยป่ะครับ
คือเรื่องงานไปเพิ่น entertain เนาะ ขอเสียงหน่อยค่ะเห็นป่ะ
บอแมนขอเสียงกับบังมอนหน่อยจ้า ไอตาแกงแล้ว
สาวหมอลำยังก่อน
สาวหมอลำช้ำหนัก
เอาจึงได้เนาะดิไม่ก็บ่ดังเนาะมือแรก ก็เปิดอยุ่งสิล่ะว่าแม่นั่นกำลังสิขอเสียงพี่น้องอะนะแต่ไม่บ่ดังเอาแล้วเริ่มตื่นเต้นกว่าเก่าละหายใจบ่ยิ้มแล้ว เปิดไม่มาเนี่ยลองเอาจังไดเนาะดีอ้วนๆซะบัดนี้
หมอนหยดบ่บัดนี้
หมอนหยดพอ
มันเป็นห้วยตำ
อุ่มซาลอน
เอาสิซะไล่นาบ่ต้องล้ำดอก
เป็น
เขามาแกงกันเทละคน
ดี
เพราะว่าผมเสียพี่น้องทั้งบ้านขามัก
หากรักชอบนะครับรายการของคู่นี้ครับคู่จิ้นคู่นี้นกพงศกรและจีบรายการอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่องมันทาบดี้นะครับวันนี้ไปแล้วไปก่อนก็สวัสดีครับ
เฮ้เฮ้ เอาเด้อผู้นั้นละพอเอาเด้อผู้นั้นละแม่มาอ่อนซ้อนลายแผ่พ่อคนงามคือเพิ่นเจ้าผู้แก้มเป็นเว้นกกข้าเขินสินบางๆเห็นหน้านางแล้วอยู่บ่ได้หัวใจอายคิดบ่เศร้า เขาขึ้นเราจะเป้าให้แม่ไปขอสมมาพ่อให้เป็นตั้งเป็นฝากระแบ่งเงินตาที่หามาพร้อมแต่งและน้องสาวเด้อ
อายเอ้ยปากก็น้อยก็แล้วแม่นจังอายใช่เอ้ยยันแต่มาว่าคำบอกคุยอยู่ฝ่าแต่ใจนั้นยานบ่จริงเห็นผู้หญิงคือน้องอยากไปบอกทีละน้องอายว่าคันแม่นว่าสนาสองคนเฮาได้ห่วมสาทางน้องบ่ว่าหยังเด้ออายเด้อย่านเห็นผู้หญิงเป็นของอายอย่าปาใจไว้บ่เทแค่ย่านบ่ดูแล ให้สมหน้าสมตา ไอ้อายรับปากน้องได้บอกให้น้องอยากขอให้อายนั้นหาจริง
โอ้นอโอ้สาวคนไทยหัวใจไอ้สีห้องยกให้นอคนเดียวบอกเกี่ยวน้ำผู้ใดให้เสื้อใจ ไอ้เลยเศร้าเอ่ยอย่าคิดน้อยใจนี่มันเกินร้อยย้อนหักเจ้าคนงามเด้อน้องสาว
เอาใจไปเลยนะปิ้วปิ้ว อายเอ้ยฟ้าก็นอนก็ละแม่นจังอายใช่เอ้ยยันแต่มาว่าคำว่าคุยอยู่ฝ่าแต่ใจนั้นยานบ่จริงเห็นผู้หญิงคือน้องอย่าไปบอกทีละน้องอายว่าคันแม่นว่าสนาสองคนเฮาได้ห่วมสาทางน้องบ่ว่าหยังเด้ออายเด้อย่านเห็น ผู้หญิงเป็นของอายญาติฝากใจไว้ประเทศแขกญาติบ่ดูแล
ยันบ่ดูแล
ให้สมหน้าสมตา
ไอเอ
ไอเอ้
้
ยรับปากน้องได้บอกแค่น้องอยากขอให้อายนั้นฮักจริง
ยรับปากน้องได้บอก โอ้น้อสาวคนไข้หัวใจไอ้สี่ห้องยกให้น้องคนเดียวบอกเกี่ยวน้ำโพใดให้เสียใจอายเลยเศร้าเอ่ยอย่าคิดน้อยใจนี่มันเกินร้อยย้อนห่างเจ้าคนงามได้น้องสาว ขอบพระคุณมากๆนะครับผมเจอกันใหม่ในช่วงของ The Musical รอบสุดท้ายกันแล้วกันครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
Wow.